สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีร้านลับมาฝากกันอีกแล้วครับถ้าขับรถผ่านเนี่ยใครอาจจะคิดว่าเป็นร้านคาแคร์นะครับก็ถูกแล้วครับที่นี่เป็นร้านคาแคร์แต่ว่ามันจะมีร้านอาหารเล็กๆ อยู่หน้าคาแคร์ชื่อร้าน Triple-T Cafe and Restaurant นะครับร้านจะอยู่ในตัวเมืองปทุม มาตามถนนรังสิตปทุมธานีตรงมุ่งหน้าไปทาง3แยกพูนทรัพย์แต่ยังไม่ถึง3แยกนะครับพอลอดใต้ทางด่วนมาแล้วชิดซ้ายนะฮะมันจะมีสะพานข้ามคลองประปา แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านกลาง1/4ขับเข้าไปแล้วโค้งขวาตามทางไปนะครับไม่ต้องขับเลียบคลองไปขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับในนี้ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรเยอะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านมณีรินนะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับหรือถ้ารถเลอะเข้าไปล้างในคาแคร์ก่อนได้นะครับที่คาแคร์เขาก็จะมีบริการล้างรถขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิก และก็บริการพิเศษนะครับรับรถส่งรถถึงบ้านเลยนะครับแค่โทรมานะฮะใครที่อยู่ละแวกแถวนั้นก็มาใช้บริการได้นะครับผมไปใช้บริการมาแล้วเขาล้างดีสะอาดมากครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคาเฟ่และร้านอาหารนะครับมีอาหารไทยยุโรป มีเครื่องดื่ม มีคราฟต์เบียร์เบเกอรี่ขนมหวานครบวงจรนะครับพี่เจ้าของร้านดีกรีไม่ธรรมดา อดีตเคยเป็นเชฟประจำโรงแรม 5 ดาวมา 8 ปีนะครับเชฟอาหารไทย ยุโรป ญี่ปุ่น อิตาเลียนทำเป็นหมดครับแล้วก็ยังเคยทำงานเป็นเชฟอยู่ที่สถานทูตต่างๆ ประจำประเทศไทยด้วยครับแล้วก็ลาออกมาเลี้ยงลูก แล้วก็มาทำอพาร์ตเมนต์ทำคาแคร์และเปิดร้านอาหารนี่แหละครับโอ้โหต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับใครจะไปคิดครับว่าร้านเล็กๆ แบบนี้จะมีอาหารระดับเชฟโรงแรมหรูทำให้กิน แล้วก็อาหารที่นี่บางสูตรก็เป็นสูตรเดียวกันกับโรงแรมเลยนะครับแต่ราคามิตรภาพมากๆ บรรยากาศร้านก็จะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอก feel อบอุ่นเป็นกันเอง บริการดีครับเหมาะสำหรับครอบครัวเพื่อนฝูงคู่รัก เพราะมีครบทั้งอาหารอร่อยและเครื่องดื่มหลากหลายประเภทครับร้านนี้รู้กันแค่ลูกค้าประจำแล้วก็อาศัยการบอกกันปากต่อปาก อาหารที่นี่ถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยก็จะเน้นรสจัดเข้มข้น มีพวกแกงใต้ที่นี่ถึงเครื่องมากๆเลยนะครับเครื่องแกงสั่งตรงมาจากนครศรีธรรมราช เพราะว่าพี่เขาชอบกินแกงใต้ด้วยนะครับทุกเมนูจะเน้นรสมือไม่ใส่ผงชูรสเลยครับมาดูเมนูแรกกันเลยครับเป็นแกงเนื้อครับเมนูแนะนำของร้านเขาจะใช้เนื้อโคขุน แกงแบบน้ำข้นๆถึงเครื่องแกงใต้ก็จะหอมขมิ้นกะปิพริกไทยนะครับเนื้อนุ่มรสชาติกลมกล่อมเผ็ดร้อนกินกับข้าวสวยอร่อยสุดๆครับราคา 200 บาทนะครับเมนูต่อมาเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีครับแกงส้มใต้เช่นกัน ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษคือรสจัดเปรี้ยวเค็มเผ็ดไม่หวานปลาสดยอดมะพร้าวกรุบกรอบนะครับราคา 259 บาท แล้วก็อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อเสิร์ฟกับโรตีนะครับแกงเขียวหวานรสชาติไทยๆกับแป้งโรตีทอดใหม่ๆ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถจิ้มกินกับโรตีแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะกินกับข้าวสวยก็ได้เลยครับเมนูต่อมาเป็นกุ้งผัดกะปิสตอ 249 บาทครับ ทีเด็ดคือน้ำพริกกะปิตัวนี้แหละครับ เอาไว้ทำเมนูนี้โดยเฉพาะ ใส่หมูสับ ใส่กุ้ง และก็สตอ ผัดแห้งๆ แต่รสชาติถึงเครื่องมากนะครับ กุ้งสด สตอกรอบอร่อยไม่เหม็นเขียว ต่อมาจานนี้นะครับ present ความเป็นไทยเลยครับผัดไทยกุ้งสด น้ำผัดไทยที่นี่นะฮะจะไม่มีส่วนผสมของกุ้งแห้ง ดังนั้นใครที่แพ้กุ้งสามารถสั่งผัดไทยอย่างอื่นได้นะครับสูตรนี้พี่โอเจ้าของร้านบอกว่าเป็นสูตรเดียวกับที่เคยทำตอนเป็นเชฟเลยนะฮะแล้วก็ราคาแค่ 89 บาทเท่านั้นเองครับรสชาติ 3 รสเปรี้ยวหวานเค็ม ถ้าชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นได้เล็กน้อยมาต่อกันที่ part ของอาหารยุโรปกันบ้างนะครับ จานนี้เป็นสเต็กออสเตรเลีย marble ribeye 459 บาทนะครับดูลายไขมันแทรกของเนื้อแล้วเนี่ยต้องบอกว่านุ่มละลายแน่นอนครับย่างมาแบบมีเดียมชมพูฉ่ำมากๆหอมเนื้อสุดๆแล้วก็จานนี้จะเป็นขาหมูเยอรมัน399 บาทถ้าเน้นดื่มเบียร์เนี่ยต้องสั่งอันนี้นะครับเนื้อข้างในเขาจะนุ่มๆฉ่ำๆไม่เหนียวกระดูกร่อนออกมาได้แบบนี้เลยกินกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยๆก็ได้นะครับแล้วก็นี่จะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว349 บาทครับซี่โครงนุ่มๆเคลือบซอสบาร์บีคิวเข้มข้นหอมเครื่องเทศสไตล์อเมริกันแล้วก็อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า159 บาทนี่ก็เป็นเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเด็กๆจะชอบมากคาโบนาร่าที่นี่เขาจะปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยนะครับมันจะหอมนัวจากชีสและครีมโรยด้วยเบคอนกรอบกินแล้วไม่เลี่ยนเลยครับใครที่อยู่แถวปทุมหรือใกล้เคียงแนะนำให้มาได้เลยครับอาหารอร่อยจริงครับบรรยากาศดีด้วยมีไลฟ์อะคูสติกนะครับทุกวันศุกร์ทุ่มหนึ่งถึง3ทุ่มส่วนร้านนะครับก็จะเปิด 11:30 นถึง 3 ทุ่มครึ่งปิดทุกวันจันทร์นะครับนั่งกินอาหารอร่อยๆจิบเครื่องดื่มฟินๆฟังดนตรีเพราะๆมากันได้ที่ร้าน Triple-T Cafe and Restaurant พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ